วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการฟื้นตัวกำลังของกล้ามเนื้อ เราแบ่งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยออกเป็นทั้งหมดเนี่ยห้าระดับ หลังจากที่เราเป็นโรคหลอดเลือดสมองมีภาวะอัมพฤกษ์หรืออัมพาตเนี่ย
ค่ะค่ะ
ระดับแรกคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเท่ากับศูนย์ มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้คือศูนย์
อื ม
ถัดไปก็จะเป็นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อระดับที่หนึ่งก็ยังทำอะไรไม่ได้ มันจะต่างตรงที่ว่าเราจะเห็นการเต้นของกล้ามเนื้อครับ ระดับถัดไประดับที่สองจะเริ่มมีการขยับได้แล้ว แต่มันก็จะขยับได้ในแนวราบเท่านั้น ลำดับถัดไปก็คือลำดับที่สาม พวกนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นมากว่าระดับที่สองนิดหนึ่งก็คือสามารถที่จะยกได้แล้วครับ เพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะต้านทานแรงจากภายนอกที่เพิ่มเติมเข้ามายกตัวอย่างเช่นยกขาขึ้นมาแล้วพอเราเอานิ้วจิ้มเข้าไป
กดปุ๊บ ก็ลงทันทีอืม
เบาๆก็จะร่วงทันที ต่อไปก็เป็นระดับที่สี่ครับอ่อนแรงเล็กน้อยต้านแรงโน้มถ่วงได้
ค่ะ อืม
ต้านแรงภายนอกที่มากระทำได้นิดหน่อย
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งไม่ได้ถึงกับแบบสู้ได้เป็นปกติ
ค่ะ <chuckles>
เพราะฉะนั้นลำดับสุดท้ายก็คือลำดับที่ปกติคือลำดับที่ห้าแนวทางในการฟื้นฟูความแข็งแรงออกเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มยังมีแรงไม่เยอะ นั่นคือพวกระดับศูนย์ถึงระดับสอง การฝึกความแข็งแรงเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์เป็นหลักที่นิยมใช้ก็จะมีอยู่สองตัว คือหนึ่งเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้า
อืม
กับอันใหม่ล่าสุดก็คือเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นไฟฟ้ามีหน้าที่กระตุ้นทำให้เกิดการยืดหดยืดหด
อา
ของกล้ามเนื้อ
อืม
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป้าหมายหลักเขาจะไปกระตุ้นเส้นประสาทเพื่อทำให้เกิดกระแสประสาทย้อนกลับไปที่สมอง เพื่อให้สมองสามารถที่จะเพิ่มการสั่งการในบริเวณที่เสียหาย
อืม
ประสานงานของใหม่กับของเก่าให้เข้ากัน ผลพลอยได้ก็คือหลังจากที่กระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้เกิดการยืดหดยืดหดเหมือนที่คลื่นไฟฟ้าทำ การกระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันได้สองเด้ง ในขณะที่ถ้าใช้คลื่นไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อเนี่ยมันได้เด้งเดียวที่กล้ามเนื้อถามว่ามันมีกระแสขึ้นไปไหมก็มีครับ
อือ ๆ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  ค่ะ
แต่ว่าปริมาณมันน้อย มันเริ่มดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ยกต้านแรงโน้มถ่วงของโลกได้ หรือว่าเริ่มต้านแรงจากภายนอกได้บ้าง
ค่ะ
มีสี่วิธี
อา
วิธีที่หนึ่ง การฝึกแรงต้านของกล้ามเนื้อ วิธีที่สอง
ค่ะ
ฝึกทำกิจกรรมบำบัด แบบจำเพาะการฝึกกล้ามเนื้อยิบยิบย่อยย่อยละแบบที่สามก็คือการฟื้นฟูแบบเข้มข้น
อ่ะ
คือเราจะใช้กล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งที่เราอยากฟื้นฟูเนี่ยแบบหนักเป็นพิเศษ ตัวอย่างเช่นเดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กำหนดเวลาไว้ว่า สิบห้า นาทีคุณต้องเดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ให้ถึงให้พอ
อืม
ในแบบที่สี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทางลัดอย่างที่เราบอกมาตั้งแต่แรก มันก็สามารถที่จะเพิ่มความแข็งแรงได้
อื
การฟื้นฟูกล้ามเนื้อก็จะต้องใส่กล้ามเนื้อ
ม
นึกออกไหมคำว่ากล้ามเนื้อของพี่หมอคือโปรตีน
อืมอืม คือต้องเติมกล้ามเนื้อไปก่อน
ใช่ คุณต้องกินโปรตีนให้ถึงกินโปรตีน นอกจากกินบำรุง คุณยังจะต้องตั้งเป้าหมายในการที่จะฟื้นตัว เพราะฉะนั้นคุณท้อถอยไม่ได้ คุณมีเป้า คุณมีธง คุณต้องทำให้ถึง
ยังไงก็ต้องฝึกอยู่ดี
ถูกต้อง
ต่อให้ใช้อุปกรณ์ก็ต้องฝึกอยู่ดี
ถูกต้อง